สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่รายการพิเศษ VTV ครับปี 2025 ซึ่งเป็นรายการของประเทศเวียดนามโดยมีเทียบเชิญให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันสำหรับวอลเลย์บอลหญิงเรานะครับส่งทำการแข่งขันแน่นอนเรียบร้อยแล้วนะครับมีการส่งชื่อแล้วประกาศรายชื่อแล้วนะแล้วก็มีตารางการแข่งขันออกมาแล้วนะครับซึ่งสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราก็จะมีรุ่น U21 เป็นหลักแล้วก็จะมีทีมชาติชุดใหญ่นะครับที่เข้าแคมป์ฝึกซ้อมไปร่วมเสริมทัพความแข็งแกร่งด้วยแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น U19 ติดการแข่งขันชิงแชมป์โลกปี 2025 ซึ่งเริ่มต้นเดือนกรกฎาคมที่จะถึงเร็วๆนี้นั่นเองครับทีนี้ก็มาติดตามชมเชียร์กันสำหรับ การแข่งขันในรายการพิเศษนี้นะครับ VTV ครับปี 2025 ก็จะมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันมีทีมเสฉวนของจีนนะครับสาย A มีทีมชาติเวียดนามนะครับเป็นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ครับสาย A แล้วก็จะมีฟิลิปปินส์ครับ สาย A มีออสเตรเลียสาย A ส่วนสาย B ครับจะมี4ทีมเช่นเดียวกันก็คือมีไต้หวันมีทีมชาติไทยของเรารุ่น U21 แล้วก็บวกเป็นรุ่นผสมด้วยนะครับเพราะว่ามีชุดใหญ่บางคนเข้าร่วมเสริมทัพด้วยแล้วก็จะมีทีมจากประเทศรัสเซียครับโคลาบาก้านะครับแล้วก็จะมีทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามรุ่น U21 ด้วยนะก็อยู่สาย B ครับแน่นอนว่าปะทะกันแน่ๆครับก็ ดูฟอร์มการเล่นของเวียดนามกับไทยนะว่าสำหรับการฝึกซ้อมในแคมป์แล้วก็ไปเจอกันเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่น U21 ชิงแชมป์โลกปี 2025 นั้นก็ทั้ง2ทีมจะต้องทำการแข่งขันแต่ไม่รู้จะได้เจอกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าอยู่คนละสายแต่ก็อาจจะเจอกันแต่ที่แน่ๆนะครับก็คือเป็นการอุ่นเครื่องเพื่อที่จะ เก็บประสบการณ์ที่ดูแล้วเนี่ยมันมีเสถียรภาพหรือเปล่าในการเล่นถ้าเป็นแมตช์อุ่นเครื่องก็จะดีนะครับในช่วงการแข่งขันก่อนเนี่ยจะได้รู้ว่าการแข่งขันจริงจะต้องใช้วิธีการเล่นแบบไหน แล้วก็ดูในส่วนของนักกีฬาเองความพร้อมเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองครับ ทีนี้ตารางการแข่งขันนะครับคุณผู้ชม ในช่วงของวันที่ 28 มิถุนายน 2568 นะฮะแมตช์แรกเปิดสนามเลยครับ ไทยเราวอลเลย์บอลหญิงรุ่น U21 ทีมชาติไทย ซึ่งการแข่งขันเนี่ยนะครับจะเจอกับทีมโคลาเบลกาของรัสเซียเวลา 13:30 น.ตามเวลาประเทศไทยมาติดตามชมเชียร์ได้เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์การถ่ายทอดสดเอาไว้ให้นะครับรับรองว่าได้ดูฟรีกันแน่นอนครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับเป็นคู่เวลา 16 นาฬิกาคู่ระหว่างไต้หวันเจอกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามรุ่น U21 แล้วก็เวลา 19:30 น.ก็จะเป็นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่เจอกับออสเตรเลีย ต่อมาวันที่ 29 มิถุนายน เวลา 14 นาฬิกา U21 ไทยครับจะเจอกับ U21 เวียดนามฮะแล้วก็ เวลา 16:30 น.ออสเตรเลียจะเจอกับ ทีมเสฉวนของจีนเวลา 19 นาฬิกา ทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่จะเจอกับฟิลิปปินส์ ต่อมาวันที่ 30 มิถุนายน ไต้หวันจะเจอกับไทยเวลา 14 นาฬิกาแล้วก็ เสฉวนของจีนจะเจอกับฟิลิปปินส์ในเวลา 16:30 น.และเวลา 19 นาฬิกาครับเป็น U21 ทีมชาติเวียดนามจะเจอกับทีมโคลาเบกาของทีมรัสเซียนะครับ และการแข่งขันในวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกาฟิลิปปินส์เจอกับออสเตรเลียเวลา 16:30 น.โคลาเบกาของรัสเซียเจอกับไต้หวันและเวลา 19 นาฬิกาเป็นทีมเสฉวนของจีนเจอกับทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ นี่คือโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมด 4 วันนะครับซึ่งแต่ละทีมเนี่ยจะแข่งขันทั้งหมดเนี่ยทีมละ 3 แมตช์ ซึ่งก็จะมาดูอันดับในแต่ละสายนะ4ทีมเนี่ยแต่ละสายสาย A แล้วก็สาย B ทีมไหนจะจบอันดับที่เท่าไหร่ก็จะไปจับไขว้กันในการแข่งขันต่อไปเดี๋ยวแอดมินจะลงรายละเอียดให้ฟังอีกครั้งครับส่วนการประกาศรายชื่อวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามรุ่น U21 ก็ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็รายชื่อไม่ได้ต่างจาก รุ่น U20 ปีที่แล้วสำหรับการชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมาซึ่งเวียดนามเองนะครับมีดาวรุ่งก็อย่างดังทิฮงนะครับที่เป็นตัวตีตัวหลักเลยนะฮะแล้วก็จะมีฟาร์มควินเฮืองนะฮะเป็นตัวตีตัวหลักเช่นเดียวกันน้องคนนี้ก็สูงคล้ายๆกับโฟทีทันที่ทันทุยนะก็ มาเป็นกำลังใจให้กับเวียดนามด้วยนะครับแล้วก็มาเชียร์ทีมสาวไทยรุ่น U21 ของเราด้วยแล้วก็จะมีทีมผสม สำหรับรุ่นพี่ชุดใหญ่ในแคมป์ที่ไปช่วยร่วมทัพด้วยนะครับทีนี้การประกาศรายชื่อจากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ประกาศออกมานะครับสำหรับรายการนี้เนี่ยก็ดังนี้ครับอันนี้เวียดนามประกาศผ่านเพจของเวียดนามเองเลยนะฮะสำหรับหัวเสาก็จะมี
ขวัญนภัส นวลวรรณ
และกติกาแก้วพินกติกามาช่วยนะฮะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติชุดใหญ่ของเรานะแล้วก็จะมีการจนาศรีสายแก้วน้องบีมนะครับรุ่น U21 คนนี้ก็เป็นหัวเสาไม่ธรรมดานะแล้วก็จะมีนันนภัส มนจะคำนะครับตัวรับอิสระหรือว่าริบโรครับจะมีจิรัชชานาประจุน แล้วก็ นิชากรวันศุกร์ มาเชียร์น้องกันครับ และตำแหน่งบีหลังปพัชยาพลธรรมอันนี้น้องรุ่น U21 ครับคนนี้ก็ฝีมือให้ลายมือไม่เบาเหมือนกันแล้วก็จะมีนัทธิมากุบแก้วนะครับมาช่วยสนามนี้นะครับสำหรับนัทธิมากุบแก้วนะแล้วก็จะมีวิรัญยุพา อินจันทร์นะครับมาช่วยสนามนี้เช่นเดียวกันอันนี้เป็น ชุดใหญ่ที่เข้าแคมป์ฝึกซ้อมอยู่นะ แล้วก็ตำแหน่งเซตเตอร์จะมีวรัชยากลางโสภาแล้วก็ ชลันทร ทองทินะครับ ส่วนตำแหน่ง MB หรือว่าบอลเร็วจะมี ภัทรวดี คำนวณ คนนี้ก็เป็น U21 แล้วก็ วารุณีการรำรวมถึงทิพสุดาบัวหลายคนนี้ก็ U21 นะครับก็ชัดเจนแล้วนะส่วนใหญ่เป็น U21 นะครับมีทีมชาติชุดใหญ่เข้าไปผสมด้วยไม่ว่าจะเป็นหัวเสาอย่างกติกานะครับแล้วก็อย่างเช่นทางด้านวิรัญยุพานะฮะ ณที่มาตำแหน่ง B หลังนะแล้วก็ ในส่วนของตำแหน่งบอลเร็วก็จะมีทางด้านวารุณีไปช่วยนะครับและนี่ก็คือ 14 รายชื่อของวอลเลย์บอลหญิงไทยที่เข้าร่วมรายการ VTV ครับปี 2025 ก็เรียกว่าทีมผสมก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามีทั้งรุ่น U21 แล้วก็มีทีมชาติชุดใหญ่ที่เข้าแคมป์ฝึกซ้อมไม่ได้ไปแข่งขัน VNL สนามที่ 3 นะก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับซึ่งก็ดูแล้วนะครับเป็นการ ไปอุ่นเครื่องเพราะว่ารุ่น U21 เนี่ยนะครับจะมีแมตช์สำคัญก็คือวอลเลย์บอลหญิงรุ่น U21 ชิงแชมป์โลกปี 2025 ที่จะแข่งขันในช่วงของต้นเดือนสิงหาคมก็เป็นการอุ่นเครื่องก่อน อุ่นเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้ดูข้อผิดพลาดแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่จะต้องปรับทีมนะเพราะว่าได้เจอกับหลากหลายทีมทั้งฟอร์มในรุ่นเยาวชนด้วยอย่างเช่นต้องเจอกับ U21 เวียดนามแล้วก็ชุดใหญ่ในหลายๆชาติที่เขามาแข่งขันด้วยนะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นศักยภาพของน้องๆรุ่น U21 ว่าเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับการ ฝึกซ้อมในแคมป์แล้วนะก็มาติดตามชมเชียร์กัน แล้วก็นะครับเราก็ไปดูตารางการแข่งขันของรุ่น U21 ในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 อีกครั้งหนึ่งแอดมินรวบรวมนำมาอัปเดตแล้วครับไปดูกันเลยครับ ซึ่งวอลเลย์บอลหญิง U21 ชิงแชมป์โลกปี 2025 จัดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียในช่วงระหว่างวันที่ 7-17 สิงหาคม ปี 2025 มีทั้งหมด 24 ทีมนะครับตามที่ FIVB กำหนดมาแล้ว แล้วก็แบ่งสายออกเป็น 4 สายสายละ 6 ทีม A B C D นะครับโดยสาย A เนี่ย จะมีอินโดนีเซียเจ้าภาพครับแล้วก็จะมีอาร์เจนตินาเซอร์เบียเปอร์โตริโกแคนาดาแล้วก็เวียดนามเวียดนามกับอินโดนีเซียร่วมสายกันนะ แล้วก็สาย B ครับจะมีจีน USA สหรัฐอเมริกาครับเม็กซิโกโดมินิกันเกาหลีใต้แล้วก็โครเอเชีย สาย C จะมีอิตาลี ตุรกี อียิปต์ โปแลนด์ อัลจีเรีย แล้วก็ เช็กเกีย และสาย D ครับ จะมีบราซิล ญี่ปุ่น ตูนิเซีย ไทยแลนด์ ชิลี แล้วก็บัลแกเรีย โอ้โห A B C D ครับ สาย B นี่ค่อนข้างโหดหน่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นบราซิล ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับ ที่สาวไทยเราจะต้องเจอนะ นี่คือสายการแข่งขันทีนี้มาดูโปรแกรมการแข่งขันตามที่ FIVB ประกาศออกมานะครับ เริ่มวันที่ 7 สิงหาคม 2025 ครับ แมตช์แรกไทยเราครับ ในช่วงของการแข่งขันเวลา 19 นาฬิกา ไทยเจอกับตูนิเซียครับ 19 นาฬิกาก็เป็นเวลาประเทศไทยด้วยนะครับ เพราะว่าอินโดนีเซียกับประเทศไทยเนี่ยเวลาไม่ได้ต่างกันนะ โอ้โห ก็ต้องบอกว่า สำหรับแมตช์แรกเนี่ยถือว่าเป็นงานที่หนักเหมือนกันนะครับ ซึ่งที่แอดมินบอกว่าหนักเพราะว่าตูนิเซียเนี่ยรูปร่างก็ค่อนข้างสูงใหญ่เหมือนกัน และ อันดับโลก ranking ของ U21 ตูนิเซียดีกว่าไทยนะ เพราะฉะนั้นนะฮะถือว่าแมตช์แรกนี่ก็คือ งานหนักแต่ว่าไม่ได้หนักถึงขีดสุด ก็มาติดตามชมเชียร์กันเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์ อัปเดตนะครับในเรื่องของการถ่ายทอดสดให้อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็แมตช์ที่2ฮะของสาวไทยเรา ไทยเจอกับญี่ปุ่นครับเวลา 17 นาฬิกาครับ งานนี้หนักเลยนะฮะแล้วก็วันที่ 9 สิงหาคม ไทยเจอกับบราซิลเวลา 19 นาฬิกา แล้วก็แมตช์ต่อมาครับวันที่ 11 สิงหาคม ไทยเจอกับชิลีเวลา 16 นาฬิกางานนี้ก็จะเบาๆหน่อยนะ แล้วก็ แมตช์สุดท้ายครับวันที่ 12 สิงหาคมปี 2025 อันนี้เป็นแมตช์สุดท้ายของรอบแรกรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ไทยเจอกับบัลแกเรียเวลา 16 นาฬิกา สำหรับเจอกับบัลแกเรียเนี่ยก็คาดเดาไม่ได้เหมือนกันว่าเขาจะมาอย่างไร แต่ว่าถ้าดูตาม ranking เนี่ย บัลแกเรียค่อนข้างที่จะเป็นรองเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปในช่วงการแข่งขัน U19 ชิงแชมป์โลกปี 2023 ที่ผ่านมาชุดนี้แหละนะครับที่ไทยสามารถเอาชนะบัลแกเรียได้ เนาะก็อาจจะเป็นไทยเราเนี่ยเป็นต่อหน่อยนะครับ อันนี้คือโปรแกรมการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิง U21 ทีมชาติไทยทั้งหมดนะครับมี 5 แมตช์การแข่งขันเพราะว่าจะต้องแข่งขันกันให้ครบทุกทีมในกลุ่มนั้นนะครับสาวไทยเราอยู่กลุ่มดีนั่นเองนะก็มาติดตามชมเชียร์ให้กำลังใจกันอย่างที่แอดมินบอกถ้าเป็นในเรื่องของช่องทางการถ่ายทอดสดเดี๋ยวจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็โปรแกรมการแข่งขันวันแรกครับวันที่ 7 สิงหาคม มีคู่ไหนบ้างนะครับก็อัปเดตตามนี้ เวลา 10 นาฬิกาครับอาร์เจนตินาจะเจอกับแคนาดาจีนจะเจอกับโครเอเชียแล้วก็อิตาลีจะเจอกับเช็กเกีย เวลา 13 นาฬิกาเซอร์เบียจะเจอกับเปอร์โตริโก สหรัฐอเมริกาจะเจอกับเกาหลีใต้ ตุรกีจะเจอกับแอลจีเรีย เวลา 16 นาฬิกาบราซิลจะเจอกับบัลแกเรีย เม็กซิโกจะเจอกับโดมินิกัน แล้วก็อียิปต์จะเจอกับโปแลนด์ เวลา 19 นาฬิกาเจ้าภาพอินโดนีเซียเจอกับเวียดนามนะครับปะทะกันแมตช์แรกเลยนะ แล้วก็ตูนิเซียจะเจอกับทีมชาติไทยนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นจะเจอกับชิลี นี่คือโปรแกรมการแข่งขันวันที่ 7 สิงหาคมปี 2025 วันแรกของการแข่งขัน U21 ชิงแชมป์โลกปี 2025 นั่นเองครับ ทีนี้ อันดับโลกล่าสุดนะครับของ U21 นะ จีนรั้งอันดับที่ 1 ครับ อันดับ 2 เป็นอิตาลี อันดับ 3 นี่เป็นบราซิลครับ อันดับที่ 4 เนี่ยเป็นญี่ปุ่นนะ โอ้โห ไทยเจอทั้งอันดับ 3 อันดับ 4 ของโลกเลยนะ แล้วก็อันดับ 5 ตุรกี อันดับ 6 USA สหรัฐอเมริกา อันดับที่ 7 อาร์เจนตินา อันดับที่ 8 เซอร์เบีย อันดับที่ 9 เป็นเม็กซิโก อันดับที่ 10 ตูนิเซียนะครับ นี่แหละนะครับ ที่จะเจอแมตช์แรกเลย อันดับที่ 11 อียิปต์ครับ อียิปต์ยังดีกว่านะ อันดับที่ 12 นี่โปแลนด์ อันดับที่ 13 โดมินิกัน อันดับที่ 14 เป็นทีมชาติไทยของเรานะครับ เกาหลีใต้อยู่อันดับที่ 17 นะ ชิลี 17 นะครับ แล้วก็ นี่เป็น ranking นะครับ ส่วนเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียอยู่ ลำดับหลังลงไปอีกนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนว่าไทยเราอยู่อันดับ 14 เนี่ยค่อนข้างเป็นรองหลายทีมในกลุ่มดีนะ ซึ่ง ถ้าเราย้อนไป U21 ชิงแชมป์โลกปี 2023 รุ่นพี่ของ รุ่นนี้นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยทำไว้ไม่ค่อยดีจบไม่ค่อยสวย หลายๆคนก็คงจะ รู้ดีนะครับ เนื่องจากว่าได้ติดตามชมเชียร์ ถ้าใครติดตามช่องแอดมินจะเห็นนะครับ เพราะว่าแอดมินรายงานข่าวเรื่องนี้โดยตลอดในช่วงของปี 2023 ที่ผ่านมานั่นเองครับ มาติดตามชมเชียร์ครับ นี่เป็นเพียง สถิติแล้วก็อันดับโลกนะครับ ซึ่งก็จบการแข่งขันไปแล้วรอบที่แล้ว เรามารอบนี้นะครับ รุ่นน้องเฟิร์นวริศราเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ top form มากของเยาวชนไทยเรานะ ก็ต้องมาติดตามชมเชียร์กันแอดมินเชื่อว่าจะดีขึ้นมากๆเลยสำหรับ U21 นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬา สวัสดีครับ